พิษฝุ่นเชียงใหม่เปิดรายชื่อ สี่ อาจารย์มช.มะเร็งปอดคร่าชีวิตค่ะ พิษฝุ่นเชียงใหม่เศร้าสูญเสียบุคลากรเผยรายชื่ออาจารย์มช.เสียชีวิตจากโรคมะเร็งปอดผลกระทบ พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งเสียงสะท้อนแก้ปัญหาจริงจังเร่งด่วนสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กลับมาส่งผลกระทบอย่างรุนแรงอีกครั้งโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือหลังพบจุดความร้อนเพิ่มมากขึ้นสำหรับพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่สถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในวันนี้ ห้า เมษายนคุณภาพอากาศแย่อันดับหนึ่งของโลกและตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนนี้พบว่าเชียงใหม่มีคุณภาพอากาศที่แย่ที่สุดในโลก สี่ วันติดต่อกันนอกจากนี้ยังติดท็อป สิบ ของโลกต่อเนื่องกัน สิบสี่ วันในมีนาคมที่ผ่านมาด้วยสถานการณ์ที่ย่ำแย่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสุขภาพของประชาชนในพื้นที่เมื่ออ้างอิงจากข้อมูลของ เอช ดี ซี Service กระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งพบว่าฝุ่นพิษส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนทั้งสิ้น สองล้านหกแสนสี่หมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบสาม คนค่ะ โดยจังหวัดที่มีจำนวนผู้ป่วยได้รับผลกระทบจากมลพิษมากที่สุด สาม อันดับแรกได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพันสามสิบสอง ราย จังหวัดเชียงราย สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ รายค่ะ จังหวัดลำปาง สามแสนเก้าหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายค่ะ ส่วนโรคที่พบมากที่สุดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใน ห้า อันดับได้แก่โรคผิวหนัง โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคตาอักเสบ และอาการหลอดลมอักเสบเฉียบพลันและหลอดเลือดสมองค่ะ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นยังนำมาสู่ความสูญเสียของบุคลากรม.เชียงใหม่ โดยทางเพจ Factory ได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยต่อการจากไปของศาสตราจารย์ดอกเตอร์รวีวรรณ โอรารัตน์มณี คณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่พิษฝุ่นเชียงใหม่อาจารย์มช.มะเร็งปอดคร่าชีวิต ในขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิษอาภาพิสุทธิ์เสรณี สำนักวิชาการระหว่างประเทศคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โพสต์ลงบน เฟซบุ๊ก ถึงประเด็นดังกล่าวความว่า รายนามคณาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เสียชีวิตเพราะมะเร็งปอดรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ภานุวัน จันทวันกูล ภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์มงคลรายานคร ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และเป็นท่านอดีตคณบดีของคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นายแพทย์กฤตไทย ธนกฤตสมบัติอาจารย์ประจำศูนย์ระบาดวิทยาคลินิกและสถิติศาสตร์คลินิกภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัว คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์รวีวรรณโอฬารรักษ์มณี คณบดี คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ